สวัสดีครับพี่น้องและมิตรสหายทุกท่าน ผม Visith Simseree วันนี้ มีอะไรที่จะมาแบ่งปันกับท่านนะครับ ผมมีความสุขถ้าหากว่าผมได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับท่าน ก็เหมือนกับว่าได้ทำอะไร ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านทุกท่านนะครับ อขอให้เรามาดูกันครับ เรามาดูวันนี้มหาวิทยาลัยพระธรรมคัมภีร์แห่งจักรวาล เราจะเสนอนะครับ เราจะ เราจะเสนอเรื่องดีอยากรู้นะครับ ต้องเป็นเรื่องดีเราถึงอยากจะรู้ วันนี้ใต้หัวข้อเรื่องดีอยากรู้ เป็นหัวข้อที่บอกว่าเรื่องพระเยซู เป็นเรื่องจริงนะเรื่องพระเยซูเป็นเรื่องจริง ธรรมดาธรรมดาแล้วเราทุกคน ก็ อยากจะ รู้เรื่องจริงเรื่องไม่จริงนั้นมันก็ เป็นเรื่องที่ ฆ่าเวลาหรือว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เหมือนกับว่าเราอ่าน หนังสือนิยายที่แต่งขึ้นหรือว่านิทานอะไรต่างๆส่วนมากแล้วก็ใช้เป็นการฆ่าเวลาแล้วก็นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องดีอยากรู้เนี่ย คือเป็นเรื่องจริงนะครับถ้าหากว่าเรื่องจริงเนี่ยเราก็อยากจะรู้ นะครับเหตุผลที่เราอยากจะรู้เรื่องจริง เพราะว่า เรื่องจริงเนี่ย มันจะช่วย ช่วยคือช่วยประดับ เป็นความรู้ชีวิตของชีวิตประสบการณ์ ของชีวิตเพื่อว่า เราจะ รู้ว่าเรื่องไหนดีเรื่องไหนไม่ดีเรื่องดีๆเราก็ เก็บไว้จดจำ เอามาใช้เป็นประโยชน์ ในชีวิตของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเช่น เรื่องที่ เรา เคยได้ยินกันบ่อยๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจริงหรืออาจจะเป็นเรื่องแต่ง แต่มันถ้าถ้าบอกว่าเป็นเรื่องแต่งเนี่ยมันก็ ใกล้ความจริงและก็มีส่วนเป็นจริงก็ได้นะครับเช่นยกตัวอย่างว่า เด็กเลี้ยงแกะ เด็กคือเด็กเนี่ย ที่บอกว่า ตะโกนบอกชาวบ้านบอกว่า หมาป่ามากินลูกแกะของเขา อันนี้คือเด็กนี้ เด็กคนนี้เนี่ยคือเรียกว่าเป็นการหยอกเล่นชาวบ้านคือชาวบ้านก็คิดว่าเป็นความจริงเลยก็แห่กันมาจะมาช่วยแต่เด็กคนนี้เมื่อเห็นชาวบ้านมากันเยอะแยะมากมายก็หัวเราะดีใจเป็นเรื่อง ขำเป็นเรื่องที่ตลก อันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องจริงก็ได้จะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นก็ได้แต่ เรื่องนี้เนี่ยเราส่วนมากเราก็รู้กันถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องนี้ที่ทำไมเราถึงอยากจะรู้เพราะว่ามันสามารถเป็นความจริงได้ที่ว่าอาจจะมีเด็ก ที่ซุกซนเด็กที่ หลอกชาวบ้านอันนี้มันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงอยู่ไปได้นานแล้วก็ถึงใครๆก็อยากจะ อยากจะฟังกันแล้วก็เรียนรู้ ว่าอย่าเป็นผู้ พูดเท็จไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ต้องการ รู้จริงๆแล้วต้องการรู้เรื่องจริงนะครับวันนี้ เราจะ นำเรื่องจริง มาเสนอก็คือว่าเรื่องพระเยซูเนี่ยเป็นเรื่องจริงพระเยซูมีตัวตน คำสอนของพระเยซูได้บันทึกจดเอาไว้ แล้วก็ประวัติศาสตร์ก็ได้พิสูจน์นะว่าเรื่องพระเยซูเป็นความจริง ถ้าเรื่องพระเยซูเป็นความจริงคำสอนของพระเยซูก็เป็นความจริงด้วยถ้าคำสอนของพระเยซูเป็นความจริง มันก็ เป็นสิ่งที่มีมีค่าสำหรับเราทุกคนที่ควรจะ มาเรียนรู้กับคำสอนของพระเยซูเพื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์ ในชีวิตของเราก็เป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้บอกว่า บอกว่าของจริง เรื่องจริงของจริงเนี่ยจะต้องมีการพิสูจน์กัน แล้ว อันนี้วันนี้แน่นอนทีเดียวมีหลายวิธีหลาย หลายแนวทางหลายวิธีต่างๆที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องของพระเยซู มีจริงเป็นความจริงนั้นเยอะแยะมากมายแต่เนื่องจากเวลาวันนี้ผมก็ยกแค่ ตัวอย่างอันเดียวว่า สาวกของพระเยซู เป็นผู้อยู่กับพระเยซูกินอยู่กิน อยู่กับพระเยซูติดตามพระเยซูไปไม่ว่าจะไปที่ไหนแล้วสาวกคนนี้เนี่ย ชื่ออาจารย์เปโตรเป็นผู้เขียนนะครับและให้เรามาดูกันนะครับ ให้เรามาดูในหนังสือสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบหกบอกว่าเพราะว่าเมื่อเรานะได้สำแดงให้ท่านทั้งหลาย ทราบถึงฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและการที่พระองค์จะเสด็จมานั้นเราไม่ได้คล้อยตามนิยายที่เขาคิดแต่งไว้ด้วยความเฉลียวฉลาดแต่เราได้เห็นอานุภาพของพระองค์ด้วยตาของเราเองนะอย่าลืมนะครับอันนี้บอกว่าไม่ใช่นิยาย ที่คิดแต่งขึ้นมาแล้วก็บอกว่า เห็นด้วยตาของเราเองนะครับ คำเขียนอันนี้เป็นคำเขียนของ สาวก ของพระเยซู ท่านอาจารย์เปโตรนะครับซึ่งมีชีวิตอยู่หลังจากพระเยซูได้ฟื้นตายแล้วฟื้นชีพแล้ว แล้วก็ ขึ้นไปลอยขึ้นไปบนสวรรค์แล้ว นะครับ ท่านเปโตรเป็น ประจักษ์พยาน นี่แหละครับ ที่บอกว่าถ้าเรื่องจริง ก็ต้องสามารถที่จะพิสูจน์หรือจะสามารถที่จะมีพยานมาบอกเราได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าเรื่องพระเยซูเป็นเรื่องจริงคำสอนของพระเยซูทุกคำก็เป็นคำสอนแห่งความจริง แล้วก็เรื่องราวของพระเยซูที่มาเกิดในครรภ์ของนางมาเรีย โดยที่นางมาเรียไม่ได้สมสู่กับคู่มั่นนะครับโจเซฟ นะครับเรื่องนี้ก็เป็นความจริงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ